ยัง
สวัสดีครับทุกคนผมอยู่
สวัสดีครับ
ผมอยู่กับน้องแคนนะครับ ทุกคน
เอ้ย
โอเค
โอเคครับ
วันนี้แคนจะไปไหน จะพาไปไหนครับ
แป๊บนึงนะตามผมมาดิ พี่ตามผมมาดิครับพี่
โอเค
เดี๋ยวผมเสกรถปั๊บ
เสกรถเกิน เสกเลย
เฮ้ยทำไมเน็ตไม่มาอ๋อมาแล้ว
ไหนไหนไหนรถรถรถไหนรถ
ขึ้นมาเลย
เออเออ
เฮ้ยพี่ออกัสนั่งผิดฝั่ง
<laughs> พี่จะไปขับเฉยๆเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมหนูนั่งไม่ได้โอเคนั่งได้แล้ว
โอเค โอเค ไปกันเลย
ไปกันพี่ออกัสผีครับบอล
ผีฟุตบอลกินกินลูกบอลเข้าไป
เดี๋ยวหนูจะพาไปหาบ้านอยู่เอ้ยพี่ออกัส อยู่ตรงนี้ไหมเช่าบ้านอยู่ข้างๆกัน
ก็ได้นะเช่าห้องพักอะ่ะ หรือจะเช่าอพาร์ตเมนต์ก็ได้นะ
มาดิมาดิ อพาร์ตเมนต์คือตรงไหนล่ะ
มันอยู่ไอ้ตรงตะอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรง มันจะมีอพาร์ตเมนต์อยู่สองห้อง ห้องหนึ่งอ่ะต้องเติมเกม อีกห้องหนึ่งไม่ต้องเติมเกม
มา
นั่นแหละ มันต้องใช้
ถ้า
game pass pass นะ ถ้าเกิดเป็นอพาร์ตเมนต์ชั้นสามอพาร์ตเมนต์ชั้นสอง spawn ฟรี งั้นเอาตรงนี้ก็ได้
มา พี่ออกัส ตรงอ๋อเอาข้างๆเลยมา เอาตรงนี้พี่ออกัสเอาหนึ่งหนูเอาสอง
โอเค บ้านนี้ไม่มีตู้เซฟ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีคนมาแอบบนบ้าน โอเคแล้วครับทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ โอเคล่ะ
จากพี่แม็ก เจ็บ ออกไป
ห้องนี้ก็คือห้องห้องนอนผมเอง
มาหนีบหัว
ห้องนอนของผีฟุตบอล แล้วผีฟุตบอลก็ยังไม่มีรถเลย มี มีใครอยากแอดชื่อผมบ้างไหมครับ ผมชื่อยูหกเจ็ดแปดเก้านั่นเองครับ
เออผมก็เหมือนกันนะครับ ผม ชื่อ Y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  กด Y ไปแปดตัวแค่นั้นครับ
นี่นะครับเดี๋ยววายไปแปดตัวสองขีดสองสี่สี่นะครับ โอเคขึ้นโอเคเออเข้าบ้านไปได้ไงวะเนี่ย
คุณครับพี่ออกัสครับ
อยู่ไหน
ขอเข้าด้วยครับ
อยู่ไหน
เข้ามาแล้ว
อยู่ไหน โอเคล่ะนะครับทุกคน
โอเคแล้วนะครับทุกคนทุกคน หยุดอย่าขยับนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะได้ มันจะยิงผมแล้วจะได้
แก เอ้ย ออมยิงตรงตรงตรง
โอ้ตายแงกเลย
ฉันได้เวลาจับแก
โอเคแหละ จริงๆ reset ตัวละครแล้วแม่งหายไปนู่นเลย หายไปตรงจุดเกิด
เอาพี่ออกัสแล้วพี่ออกัสล็อกบ้าน
อยู่นี่เจอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วพี่ออกัสหนูจะกดเลย้
มาแล ว
มาแล้ว เข้าวะ
โอเค
เชื่อเชื่อ
โอเคให้เป็นเพื่อนร่วมห้องก็ไม่กูโดนจับ แต่โดนจับแต่แม่งจับไม่เข้าอ่ะ
มานี่ ไม่ใช่อันนี้เขาไม่ได้หมายถึงว่าโดนจับ คือแบบ
เดี๋ยวเปิดทีวีทิ้งไว้ดีกว่า
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมนี่ไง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 
ฉันคือผีฟุตบอลไม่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 
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ช็อตไฟฟ้ามึงเลยช็อตไฟฟ้ามึงเลย
โอ้ไม่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไม่ตายเลยฉันฉันคือวิญญาณ
ลองกดไอ้ตรงนี้ดิ
ได้เลยรู้แล้ว
จะออกเว้ย ทำไมออกไม่ได้
ล็อกบ้านไว้ไง
ให้ฉันออกไป
ฉันคือผีฟุตบอล
แล้วตอนนี้พี่อากัสใช่ป่ะ
อยากได้ให้ทะอยาก อยากได้รถติดไฟป่ะ แบบไม่โดยไม่ต้องใช้โปรเติมเกมเลยอะ
พี่ออกัสรอแป๊บ
อยากได้ป่ะรถติดไฟอะ
เอิมรอแป๊บรอหนูแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งขอไปร้านขายของชำก่อนอยู่ตรงนั้นแหละ
อย่าอย่า
โอเคนะทุกคน สปอนมอไซค์เลย
หยุดก่อน
รู้แล้วยังไม่ได้จะไปไหน โอเคบวกบวกไม่
แบบแม่อุ้ยเจอสาวสวยด้วยว่ะในเนี้ย
ไหนสาวสวย
ในในแมปนี้มันมีสาวสวยด้วยดูดิดูดิ นะครับ ปะ ไม่แต่งตัวโคตรสวยนะสาวอะ เฮ้ยใครอะ ไปด้วย
ผมเองผมเองไอ้กัสไง
เฮ้ยเดี๋ยวหนูเจออินหนูเจออิน นายนายนาย
โอเคละ พี่ก็ไปร้านขายของชำ
พี่อากาศถ้าเราจะตั้งพี่อากาศถ้าเราจะตั้งชื่อให้ชื่อเราถ้าเราจะตั้งชื่ออะกดยังไงให้มันเป็นภาษาไทยอะตั้งชื่อตรงนี้
ให้มันเป็นภาษาไทยก็วิธีง่ายๆเลยก็คือให้กดตรงรูปหน้าคนเลยกดชื่อเนี่ยแล้วก็ ใส่ได้เลย
อืม
พิมพ์เลยอะอยากได้อะไร
ขอบใจ
แล้วมันจะมีชื่อภาษาไทยขึ้นบนหัวเรา แต่ว่าพี่ขอไปปล้นร้านนี้ก่อนร้านขายของชำไงล่ะ อ้าวร้านขายของชำสวยนี่
อ๋อนี่ไง ได้ละได้ละพี่อากาศไม่ต้องบอกหนูไม่ต้องบอกหนู
ตู้
พี่อากาศ
นี่ไงถุงติดไฟที่หยิบมาเลย
ถ้าพี่อากาศโอ้ยพี่อากาศอย่าเห็นชื่อหนู
โอเคไม่เป็นไรเปิดโอเคถือถุงด้วยนะครับทุกคนรถเราก็จะปิดติดไฟ
อุ้ย ไม่พี่อากาศเห็นชื่อเราแล้ว
เอ๊ยยังเห็นไม่ชัดนะ
โสดจีบได้ไง
เป็นเกย์ได้ไหมเนี่ย
ทำไม
โอเคนี่นี่ก็คือรถมอไซค์ของเราเอ้ยรถขี่ชนรถพยาบาลเลย
พี่อากาศ เอ้ย มันจะไปกับรถพยาบาลเหรอ
โอเคเป็นคนไข้ก็ได้
ไป ไป เราชื่อ บอย
ไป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 
อีกอปิก กิ๊กเหรอมันชื่อกิ๊กเหรอ
โอ้รถรถโอ้รถพยาบาลติดไฟ
แบ็คแมน พี่อากาศ อู้
วิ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 เออไม่พี่ตาพี่พี่ถึงถึงติดไฟโดนไฟลวกโว้ย
กดจีบได้ผมชื่อแคนเอาวะ
โอ้ โอ้มันมารถพยาบาลจริงตอนนี้ ผมโดนผีเข้า
จีบได้ผม
ผมโดนผีเข้า ผมโดนผีเข้า ผมโดนผีเข้า
ผม มาผมชื่อ แคน
โอเคแล้วนี่จะพาไปไหนวะเนี่ยเอ๊ะมันจะพาพี่พี่ฟุตบอลไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเอ้ยพี่พี่ปัก เฮ้ยมันจะพาไปไหนเด้เนี่ยเอ้ยมันจะพาไปไหน เดี๋ยวอ้า นี่ไงที่เราเคยคุ้นเคย เฮ้ยเฮ้ยมันไปนอนเด่น
โปรดจีบได้ ผมชื่อแคน
โอ้เราโดนไฟลวกจ้าโดนไฟลวก ไฟลวก
แบ็กแมนเพื่อกัสคนนี้หน่อย เฮ้ยใช่อันนี้ปะ ใช่อันนี้ปะที่พี่ออกัสบอกอะ
แค่ไหน
ไม่ใช่
ช่วยด้วย วู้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 
พี่ออกัสจับคนยังไงอะ
ก็วิธีง่ายๆเลยนะคือกดที่รูปกระเป๋า
แกงปลาหมึก
เอ้ยลบให้หมดเลย
แกงปลาบึก
เนี่ยให้เราเลื่อน นี่ไงจะเอารถเข็นหรือเตียงรถเตียงเตียงพยาบาลก็ได้ สามารถลากคนไปไหนก็ได้นะ
แล้วพี่ออกัสอยู่ตรงไหนตอนนี้
อยู่ข้างรถพยาบาลของพี่อ่ะไม่ใช่รถพยาบาลของคนอื่นนะ
เออพี่ออกัสรอก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆพอไหมหนึ่งสอง
โอ้ไม่มันจะลากโอ้
ไปกันไปกันอย่าออก
โอ้ โอเคลากลากโอเคลาก วิวิวิ
ว้าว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  ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไปมันไม่หยุด
เอ้ย โอ้มันมันมันบักมันโอ้มันมันมันเข็นไม่ไปโว้ย
พี่กัสมีอะไรเอ้ามาจากไหนวะ จะลากหนูใช่ไหม ไม่พาซื้อของมาเถอะ ไอ้พี่กัสเจอคุก
เจอคุกคุกบ้าที่ไหนกันเล่าสถานีดับเพลิง
พี่กัสลองปิดดิพี่กัสปิดปุ่มดิ ช่วยด้วยช่วยด้วยผมติดคุกช่วยด้วยช่วยด้วยผมติดคุก
ได้ออกแล้ว
ดุดปิดก่อน เจ้ากัส
อืมอะไรอ่ะ
ที่หนูจะบอกคือ
อืม
แป๊บนึงนะ
โอเค
เอ้ยพี่ออกัสจะเพิ่งไปไหน
งานแค่ขับมาเฉยๆ โอเคล่ะ
ลอง
ผีฟุตบอลของเรา
พี่ออกัส พี่พี่ออกัสลองมาหน้าประตูแล้วพี่ออกัส ลองเปิดดูดิ ให้ปอยกุ้งตาย
โอ้
ปัง
โอ้ไม่โอ้ไม่ช่วยด้วย
ปัง กระดิ่ง
ไม่
พี่ออกัสมาเล่นแบบนี้กับหนูหน่อย
อืมก็ดิ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
โอเคแค่นี้นะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
บายบาย